เข้าแน่นอนฮะหน้าดับ
ชอบ
พี่กันแบน ครับทางด้านของทีม จี พี อยู่ซ้ายมือครับเป็น blue side นะ ได้ first pick first ban ก่อนครับ ส่วน อาร์ วาย หรือ Rolster เนี่ย อยู่ red side นะครับ ขวามือก็ทีหลังครับ
อืม แบนซิกก่อนครับ
เอาเลยครับพี่ติ
ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าซิกตอนนี้ไปเป็น เอ พี ซี ซะเป็นส่วนใหญ่ ความเก่งของซิกเนี่ยไม่ใช่การ spam skill อย่างเดียว แต่ว่ามันระเบิด tower ได้เร็วมากนะฮะ ส่วนทางด้านของ อาร์ วาย Rotor แบนมาเป็นทางด้านของราคาร
ตัวเร็วๆ
ตัวเปิดอเนกประสงค์เปิดไวเข้าไว นะครับ ส่วนทางด้านของฟิลล่าถูกแบนจากทางด้านของ จี พี ฟิลล่าตอนนี้ เรียกว่าไม่ค่อยอยู่ในฐานะของบารอนซะเท่าไหร่ไปเป็น jungle ซะเป็นส่วนมาก พอไล่แทงตัวหนาๆได้ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่า meta เนี่ยมันไป meta ค่อนข้างออกแทง นะครับเซต ต้องเราต้องออกเสียงไงเซตใช่ไหมเพราะมันเป็นทอมันเป็นตัวทีสองตัว เซตเนี่ยถึงแม้ว่าจะถูก nerf มาแล้ว แต่เหมือนไม่ถูก
อืม
nerf ครับนะฮะเปลี่ยนจากโกงมาเป็นเก่งเท่านั้นเอง ก็ประเภทเดียวกับเจตอ่ะคุณว่ามา
อ่า นิดนึงครับเซต เซตอ่ะพี่เซตเนี้ยผมเรียกเซตไลน์พี่เหตุผลที่เรียกเซตไลน์เพราะว่าใน
อืม
lore ประวัติเขาอะแม่ของเซตมันอะเรียกมันว่าเซตไลน์พี่
อ่าเอออ่ะเราอ่ะเรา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 จะได้เข้าใจไม่งั้นมันมีเซตกับเซตนะเราจะก็งงส่วนเจต
มันเลยเรียกง่าย มันเลยเรียกง่ายกว่า ใช่ใช่ใช่ไม่งั้นเซตเซตกับเซตมันมันพูดยาก
อ่าส่วนเจตนะครับตอนนี้เนี่ยเน้นเอาไปยืนกลางหรือไปบาบารอนหรือบางครั้งเข้าป่าก็ได้
ผมตั้งใจยาก
เพราะว่ายังคง poke โอ พี อยู่เหมือนเดิม และแน่นอนครับ First Pick กากัต ตอนนี้ต้องบอกว่า comp การ poke นิยมมากนะฮะ ส่วนทางด้านของรอยเตอร์มาเป็นเซนนากับกาลิโอ คู่นี้เล่นแข็งอยู่แล้ว อ่าแล้วก็
큰 조합이기 때문에
เอ ดี ซี เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นภาระในช่วงต้นเกม เพราะงั้นเซนนาเลยเป็น support ต้นเกม แล้วก็ท้ายเกมค่อยสับเปลี่ยนตัวเองไปเป็น เอ ดี ซี และกาลิโอได้ตังไวเนี่ยก็ poke แรง แล้วก็ยังมี taunt Shield of Duran ที่สามารถทำจังหวะให้กับเพื่อนได้ จี พี ครับตัดมาเป็นวารัสกับทางด้านของดาเลียสครับ
อืม
poke แน่นอนครับ ดาเลียสเก็บ stack ฮะและรีเวนมาจากทางด้านของโรเตอร์
ตอนแรกตอนแรกเห็นหยิบอามูมูผมนี่ฮือเลยนะ
อืมเลยอามูนี่ฮือเลยโหจับ
เออ
จับนี่แบบฮะ
ผมนี่ฮือเลยฮะ
ulti เสร็จแล้วเหรอ
นี่
เออจากที่แบบแต่ก่อนเก่งมากแต่ก่อนล็อกนานมาก
ฮะฮะเลยจริงเออ ผมนี่งงเต้กเลย
เดี๋ยวนี้ต้องบอกเลยฮะล็อกแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้
ล็อกล็อกเสร็จแล้วเหรอ
นะ <laughs> อ่าแล้วก็ พี่ตีครับเขาแบน
อ่ะ
phase สองเลยครับทางด้านโรเตอร์มาแบนก่อนแบนเกฟออกไป
อืม
นะธรรมดาเกฟไม่เป็นป่าอยู่แล้วไม่ค่อยเอา top ถ้าถ้าเป็น พี ซี top ได้นะมันมี
ใช่ใช่
item สำหรับดันป้อมแต่ในไวริสมันไม่มี
เราจะเราจะเน้นข้อมูลของ wildrift นะครับเพราะเราเชื่อว่าบางคนไม่ได้เล่น
ส่วนมากมันจะเกฟเกฟมันจะป่า
พี ซี มา แต่เกฟเนี่ยสามารถถามว่าทำไมตอนเนี้ย
ครับ แต่เดี๋ยว
ถูกแบน เพราะว่าคุณสังเกตง่ายๆ มันชอบเป็น ร่างกายปะทะกัน แล้วพอโดน smoke ไปแล้วมันมองไม่เห็นหน้ามืดตามัวนะฮะเกฟก็เลยมาณตอนนี้ เลกตอนครับนะฮะเป็นตัวเลนแข็งบาลอน
นี่จะ
ซึ่ง บอกเลยว่าก็ตัว trade ตัวไล่บางทีเอามายืนกลางด้วย และที่สำคัญเขาหยิบดาเลียสมา มีไม่กี่ตัวที่ยืนสู้กับดาเลียสได้ นั่นก็คือเลเนตอนในในตัวนั้นตัวหนึ่งนะฮะ ออรับเอามาครับ เพราะว่าตัวอย่างเซนน่าเป็นตัวละครที่รีด damage ออกมาได้ช้า damage per second ช้า ไม่ชอบตัวโถมฮะเลยเป็นทางด้านของออรับ
แต่ในมุมของโอลาฟผมมองอย่างนี้ครับเขาเอามาต้านวารัสมาปิดมามามาไม่ไม่อยากโดน
อืม
Chain of Corruption แล้วล้วงหลังครับ
ใช่
แล้วอีกอย่างเนี่ย ถ้าเกิดวารัสมาผมเชื่อว่าอีก สอง ตัวที่ pick สุดท้ายของฝั่ง จี พี อ่ะจะต้องเป็นตัวที่ทำ combo อีกอีก สอง ตัว มันจะต้องตัวอะไรสักอย่างมาที่ทำ combo อาจจะเป็นไดอาน่ามาได้ไหมเพราะว่าไดอาน่าไม่ได้แบนนะครับ เป็นแอนนี่แอนนี่นี่โอลาฟโอลาฟต้องตัดออกเลยนะ
อืม
เพราะแอนนี่โคตรเกลียดโอลาฟเลย
ใช่คือตอนนี้มี Exclusive Cash มี
นะครับ
Chain of Corruption นะครับ
แล้ว ก็มาเหมือนจะเอาอัพชาน
แล้วก็ยังมีทางด้านของดาเลียสซึ่งเป็นแท้งแต่ว่าก็ไม่ชอบในเรื่องของการโดน Reckless Swing ซึ่งเป็น
แจ็คเหรอ
True Damage เพราะงั้นออลาฟเนี่ย เออตัดตัดตัดไปก็ดีตัดไปก็ดี ใช่
ตอนนี้โอลาฟเก่งด้วยครับ เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยดี แต่ตอนนี้Undertow อ่ะมันถูกทำให้
อืม
slow มากขึ้นนะครับ
เฮ้ยแจ็คหลุดว่ะ
แล้วก็เป็นตัวที่ base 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 stat มันดี
แจ็คหลุดคุณ
อืม base stat มันดีพอผมพูดยากครับสำหรับแจ็คอ่ะจะว่าเก่งเลยก็ไม่ใช่มันใช้เวลาแล้วพึ่ง item ถ้าต้นเกมทางด้านของโรเตอร์เล่นเร็วได้
อือหือ
เพราะว่าตัวลีซินกับรีเวนเล่นเร็วได้
ใช่ พอลิเวนนี่รีด
ก็มีลุ้นที่
damage ได้เยอะแล้วลีซินเดินเกมได้ไว
จีพี จะยืนไม่อยู่
แต่ผมยังงงอยู่ว่า
ใช่
เป็นเวน top เป็นเวน top ครับ
น่าจะเป็นเอ่ออืมแต่ถ้าจะเอาดาเลียสไป mid ผมก็มองว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเออแต่ไม่แน่นะครับ เพราะว่าเขาเอาเซตมา
อืม
ถ้าเซตไปชน ถ้าถ้าถ้าดาเลียสแต่จะบอกว่าเลือกดาเลียสมาเพื่อเคาน์เตอร์เซตไม่ใช่แน่เพราะเซต
ใช่
pick สุดท้าย
เออ
นะครับเซตน่ะเอามาฆ่าไอ้นี่ครับอ่าวารัสกับอ่าทางด้านของเวน
อ่าแล้วเอาเซตมาเนี่ยก็ไม่ขาดปัญหาเรื่องเอ
นะครับ ตรงแน่นอนเพราะว่าเบิร์ทีเดียว
พีด้วย เพราะว่ามีกาลิโอที่เป็น support แต่จริงๆแล้วได้ตังค์ต้นเกม อืม
จริง แต่เอาจริงนะพี่ ถ้ากาลิโอ support อ่ะมันจะรีด damage ability ได้ไม่เยอะ ดังนั้นน่ะทางด้านของ จี พี ออก armor ไปเลยง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าอีก สี่ ตัว pure pure เอ ดี แบบ
คือตำแหน่งมัน support ไงแต่มันขอแต่มันออกของ
ไม่รู้จะ เอ ดีไปไหนครับแต่ว่าถ้าถาม
เอ พี แน่นอนไง เออ
มันออกได้ถ้าเกมมันขาดมันออก แต่ว่าถ้าพูดตามปกติอ่ะมันจะต้องเป็น tanker แล้วมันจะรีด ability ได้ไม่เยอะถูกป่ะแต่ก็ไม่ต่างกันพี่
ใช่
เพราะว่าทางด้านของ จี พี อ่ะก็เป็น เอ ดีไปซะสี่ตัวแล้ว
เออ
มีกากัสเป็น ability ตัวเดียวนะครับ
ซึ่งกากัสกากัสเองอยู่ในตำคือผู้เล่นอยู่ในตำแหน่ง support แต่ออกของออกของเนี่ยออกของเป็น เอ พี แน่นอน เน้น poke กันแน่นอน
อืมแล้วแต่ครับ เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าถ้าเขาขาดนะ
อืมฮึ
ผมเชื่อว่าออก แต่ถ้าเกิดเป็นแมตช์แมตช์ตึงๆนะครับสูสีจะไม่ออก เพราะว่าตัวยืนจะไม่พอนะแต่ถ้าถ้าดู line up นะครับทางด้านของ late game อะ
อ่า
จี พี ดีกว่า แล้วก็ดาเลียสกับเอ่อทางด้านของกากัตอะมันมันมันสามารถเป็น tank late ได้พอตอบสลับกันนะครับแจ็คเป็นตัวลุยหลังนะครับ แล้วก็วารัสเนี่ยมาทำ combo อยู่แนวหลังแล้วก็เวนอีกตัวหนึ่งถูกไหมแต่ว่าถ้า
เน้น poke
ใช่ แต่ถ้าว่าถ้าถ้าพูดถึงแล้ว Rolster ตัวแท้งจริงๆอ่ะน้อย มีกาลิโอเพียวๆเลยที่อยู่แล้วหนึ่งตัวแล้วหลีซินอ่ะต้องมาเล่นปลายเกม ดังนั้นหลีซินต้องทำต้นเกมให้หนัก
อืม
ร่วมกับเซตนะครับสองคนนี้ถ้าได้ปุ๊บ fight จะเป็น สี่ห้า เสมอนะครับส่วนเซนน่าเนี่ยที่มันฮิตอ่ะจริงๆมันไม่ได้อยู่ tier S พัทนะครับ แต่ว่าตัวเขาอ่ะเอ่อเอ่อไอ้ Dawning Shadow ครับ ultimate อ่ะเขาถูกปรับแอนิเมชันให้ไล่เร็วขึ้น
ใช่
หลังจากที่ไล่เร็วขึ้นอ่ะ มันจะทำให้ skill อ่ะดีขึ้นไปเร็วมาก แล้วเวลาเขาล่อเข้าทางแคบเนี่ยคือเรียบนะครับ
เอาละเกมแรกครับนะของวันนี้ week ที่สอง day ที่หนึ่งฮะ เลนล่างเป็นทางด้านของกากัตแม่ตัดภาพไวเหลือเกินตามสไตล์เกาหลี ใช่เอาเป็นเวนกลางเป็นเวนกลางเจอกับเซตนะครับ
เขาไวมาก เขาไม่รอครับ
แล้วเอาดาเลียไปเจอกับทางด้านของลิเวนแทน
ผมว่าแม่งโคตรผิดพลาดเลยอ่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเอาเอาดาเลียสไปชนจะดีกว่า แต่อย่างว่าถ้าเป็นการเล่นอ่ะชนง่ายกว่าด้วย
อืม
แต่ดาเลียสอะมันเก่งมาอยู่ top นะครับ แต่ว่าเกมเนี้ยเวนไปสู้รีเวนได้นะ ในต้นเกมแล้วดาดาเลียสอะไปสู้สู้เซตอะง่ายเลยนะครับ
ใช่
เพราะเซต burst ไม่ตายนะฮะ
แต่ก็จะได้เปรียบคงอยากชะลอความไวของเซตในการทำเกมนะ
เข้ามาก็ hook ได้
เขาก็จะทำให้ last minion ยากยากขึ้นนะตัวจังหวะตัว เรียกตัวระยะในเรื่องของการตอด
บางคนบางคนสงสัยนะครับว่าทำไมเซตมันเก่งจังเก่งนะเอ่อ scaling scaling skill damage เขานะครับ ratio นะครับสูงกว่า พี ซี นะครับ อย่างอย่าง passive เขาเนี่ยเขาถ้าเกิดเขาฆ่าใครที่เลือดเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเขาจะได้อ่า damage bonus อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเยอะกว่า
อืม
พี ซี นะ พี ซี นี่แค่ประมาณ เก้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ในนี้ สิบเอ็ด ซึ่งผมไม่เข้าใจว่า dev คิดยังไงถึงไม่ไม่ได้ปรับตรงนั้น แล้วมันทำให้ไหลมากสำหรับเซตถ้าฆ่าได้ครับแต่เวนกดดันหนักมากครับโอ้โห
ปรับเยอะแล้วปรับเยอะแล้วโอ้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 
ทัมโบเข้าไปคอนดัมเอ้ยเซตเล่นผิดพลาดหรือเปล่าครับในจังหวะนี้เกือบตายครับโดนเอ็กซอร์ด้วยนะเมื่อกี้
เอ็กซอร์นี่ไม่ได้ ignite ไง เก็บเอ็กซอเก็บเอ็กซอร์ไว้เพราะว่ากะไว้เล่นใน teamfight อืม
ใช่ เพราะ ว่า
ไม่ได้เอา ignite มา
ไม่พี่ตัวอย่างนี้ครับคือ
맞습니다.
ถ้าถ้าเขาเจอเซตแล้วเป็นตัวแบบนี้ต้องเอา Exhaust ไม่งั้นอ่ะเซตมัน
ใช่
burst แรง Exhaust มันตัด damage ลงไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งตัวเขาเป็นตัว
อ่ามันตัด damage ลงไปสี่สิบเปอร์เซ็นต์
carry ตัวยิงไกลเป็น ranger แหละ เพราะงั้นอ่ะการเอา ignite มามันโอกาสได้จุดมันยาก มันจุดใกล้
เออไม่ไม่ได้จุดหรอกใช่ไม่ได้จุดครับแต่ส่วนมากจะเราจะคิดว่าเอ้ยเจอเซตเอาบาเรีย
อืม ไม่ใช่ไม่ไม่ทันไม่ทันไม่ทันดีไม่ดีตายก่อนบาเรียด้วย
ไม่ครับเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็น Exhaust แล้ว เพราะบาเรียโดน nerf บาเรียโดน nerf ด้วย
เออ ดาเลียก็ทรงๆนะครับ ค่อนข้างที่จะเล่นยากอยู่ เพราะเอาจริงแล้ว
อ่า
ลิเวนเองเนี่ยเป็นตัวที่มี damage กับตัวที่มีเกราะแบบไม่มีเหตุมีผลเลย จริงๆ ตามความรู้สึกพี่ไม่ว่าจะเป็นการเลนหรือว่าจะเป็นดาเลียสหรือว่าจะเป็นตัวอะไรที่เป็นหนาๆเจอลิเวนชุดหนึ่งคือเจ็บหมด
อ่ะก็มันคือรีเวนมันมี base stat damage ที่ชัดเจนอยู่แล้วในช่วงต้นเกมโดยที่ไม่ต้องพึ่ง item เยอะขนาดนั้นแต่ว่ารีเวนเป็นตัวเล่นง่ายครับจริงๆอ่ะ skill เข้าใจง่ายหมดเลยแต่วิธีฝึกให้มันเป็น combo ที่เก่งอ่ะยาก
ใช่ คือต้อง skill แล้วฟัน
อันนี้ต้องไปฝึกเอา
skill แล้วฟัน skill แล้วฟันนะฮะมันถึงจะแรงนะครับ
เพราะมันสร้างสรรค์ได้เยอะเกิน ใช่มันต้องสร้างสรรค์เกินมันต้องคือคือมันมีเขาเรียกว่า pay gap อยู่ก็คือว่าเล่นง่ายแต่ pay gap ที่คุณจะต้องฝึกในแต่ละระดับมันสูง
ความเด่นของลิเวนเนี่ยพี่มองว่ามัน cancel animation ในการฟันได้
คุณต้องไปฝึกเอาครับ อันเนี้ยมันบอกไม่ได้แต่
โดยการใช้ skill มันเลยมันเลยรีด damage ออกมาเร็วในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ใช่ ใช่ แต่ความจ้าบของรีเวนคือความคล่องตัวที่ mobility สูงมากนะพี่
สูงมากและอีตัวเกาะนะโกงเพราะไอ้เกมบ้าเนี่ย
มีอ่ามี ใช่ไหม มีวาลอ มี Broken Wing ใช่ไหมมี
เออ
stun นะครับมันมันมันเป็นตัวที่มี mobility สูงมาก ถ้าอยู่ในมือคนที่มันพิ้วๆนะ
แล้ว
พิ้วจัด
แล้วเข้ากับพวกไอเทมอย่าง
อ่าไอริเลียยังสู้ไม่ได้เลย
Death's Dance เพราะว่าตัวเองมีเกาะและกลายเป็น Death's Dance ฟรีอะไรอย่างนี้
มันมันมันต้อง Death's Dance ละพี่ตัวเนี้ยมันต้องเล่น
อืม
tanky bruiser มันต้องออกถึกถึกชนชนนิดเพราะตัวต้องเข้าปะทะ
อธิบายน้องๆเข้าใจหน่อยนะครับว่า bruiser คืออะไร bruiser พูดง่ายๆก็หัวหมูทะลวงฟันครับตัวบุกครับนะฮะ
มันจะ black cleave Death's Dance อยู่แล้ว bruiser ก็เหมือนเหมือนแนวหน้าที่เข้าชนปะทะแหละครับอ่าเข้าไปลุยอ่ะเข้าไปเปิดอ่ะ
เออ ร่างกายอยากปะทะน่ะ
หน่วยทะลวงพี่เตี๋ยพูดถูกแล้วเออพี่เตี๋ยพูดถูกแล้วว่าหน่วยทะลวงฟันร่างกายมันต้องการการตีนอ่ะพูดง่ายๆเออประมาณนั้นนะครับอ่ะถ้าเขาถ้าเขาไม่อัดกันเยอะเนี่ยผมอยากจะให้ดูในส่วนของ
เออ
rune นิดนึงว่าเซนน่าเอาในส่วนของ rune อ่า Fleet Footwork มานะครับรองเท้าทอง
ครับผม ซึ่งปกติเราจะเห็นเป็นอ่า
อ่าเพราะ
แก๊ปอันไดอิงเออ
เป็นพวก Conqueror เป็นอ่าแล้วแต่ถ้าตัวถ้าตัวยิงนะจะเอา Conqueror มาแต่ถ้าเขาเล่นเป็น sup pure เขาจะเอาแกแกแกออฟอันนิ่งมามือเขียวใช่ไหมอ่าแต่ว่าเขาเอาอันนี้มาเพราะเขามองว่ากาลิโออ่ะแล้วเขาต้องมา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
trade อ่ะคือกาลิโอไม่มี heal ให้เขาถึงเขาจะมี heal เองแต่มันไม่ได้เยอะแล้วเขาต้องมา trade กับตัว poke อย่างวารัสเป็น double poke กับอ่ากากัสที่อยู่ในเลนนะครับดังนั้นการที่เอา Fleet Footwork มามันทำให้เขา sustain ขึ้นหรือยืนเลนได้นานขึ้นเพราะเวลาเขาใช้
แจ็คเปิดลิฟต์ก่อนครับนะฮะ
skill หรือเดินอ่ะเต็มเต็มร้อยอ่ะเขาก็ดึงเข้ามาได้คงไม่ได้หรอกครับโรเตอร์ลงมาคนเดียวแบบนี้โอ้ยแต่กาลิโอลงฮะในส่วนของไอ้นี่ฮะแกนเอนแทนลงมาแล้วจับท้อนเข้าไปจังหวะนี้เอ็กโพสิฟคาร์ดกระเด็นออกครับแล้วไล่ฆ่าจังหวะนี้ทางด้าน จี พี ต้องถอยออกมาครับทางเซตเก็บเก็บเอ่อทางเก็บแจ็คไปก่อนฮะถอยครับไม่ได้ครับทางด้านของดาเลียสเองนี่ก็แทบตายแล้วนะ
แล้วบอกก่อนนะครับน้องๆหลายคนใช้ลิฟต์ผิด้นะฮะไปรอมังกรตัวใหม่เกิดแล้วค่อยปล่อยนั่นคือสไตล์เก่าสไตล์เดี๋ยวนี้คือได้ปุ๊บ
โอ ปล่อยแล้วนะ
stomp lane ไหนได้ปล่อยปั๊บนะฮะแล้วได้กลางก่อนอย่างนี้คือเมื่อกี้เนี้ยมีจังหวะน่าสนใจอย่างหนึ่งพอตอน
ปล่อยเลย ใช่
object ทั้งสองข้างเกิดเดี๋ยวนี้มันเกิดพร้อมกันเขาจะเอาคู่ฮะ duo lane นะครับมาไว้ตรงกลางเพื่อเลือกว่าจะเดินซ้ายหรือเดินขวาแล้วตรงเนี้ยถ้าดูแล้วเนี่ยมังกร ocean หรือมังกรน้ำน่าสนใจก็จริงแต่แจ็คหรือว่าทีมของทางด้านของ
โอ้โห
จี พี แทบที่จะ trade ในเรื่องของมังกรไม่ได้เลยเพราะงั้นมันเหมือนบังคับว่าจะต้องเอาลิฟต์พอรู้ปุ๊บโรสเตอร์ก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นยังไม่ต้องรีบเอามังกรด้วยเราไปบวกกับเขาที่ลิฟต์กันก่อนแล้วกัน
เพราะว่าลิฟลิฟดีกว่าเพราะว่ายังไงอ่ะโรเตอร์ก็ต้องเล่นเกมไวอย่างที่บอกไม่อยากเล่นเกม late เพราะว่าฝั่งนู้นมีเวนครับคือการเอามังกรอ่ะมันคือการเอาเพื่อ
อืม
late เพราะว่า stat ของมังกรจะอยู่กับคุณถาวรทั้งทีมไปตลอดไม่ว่าคุณจะเก็บมังกรกี่ตัวมันจะ stack ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะฮะดังนั้นเพื่อ late วัดกันที่มังกรแต่เพื่อต้นวัดกันที่ลิฟต์แน่นอนแล้วจังหวะเมื่อกี้อ่ะที่ที่ว่าทำไมถึงเอาลิฟต์ก่อนเพราะเขาอยากจะดันก่อนฮะดันเพื่อโซนนิ่งแล้วค่อยไปกุมมังกร
ยิ่งเป็นแจ็คด้วยนะ อืมยิ่งเป็นแจ็คด้วยยิ่งต้องการดันยิ่งยิ่งต้องการให้ดาเลสที่ถูกกดดันอยู่แล้วเล่นง่ายขึ้นด้วยพออีกฝั่งไม่มีป้อม
อ่า แต่ว่าทาง จี พี ทำผิดนะ เพราะว่าลืมอ่านว่าฝั่งโรเตอร์เป็นตัวที่ stomp ในบ่อเก่ง เพราะว่ามันมีกาลิโอกับดาวนิ่งชาโดของทางด้านของเซน่าดังนั้นการเข้าไปอยู่ในบ่อ
พี่มองว่ารีบเปิดไป อืม
เออการไปอยู่ในบ่อก็คือการปิดหัวตัวเองให้เขาระเบิดลงเท่านั้นเองฮะ เป็นการเปิดผิดประเด็นพูดง่ายๆ
โอ้น่าสนใจครับลีซินเอาสมัยฟ้ามานะครับนะฮะทั้งคู่เลยแจ็คเอาสมัยฟ้ามา
เอ่อเติมซีซี
ใช่ถ้าเราเห็นในแรงนี่บอกเลยครับสมัยแดงนะฮะแรงห้ามใจครับเด็กไทยทุกคน
เติมซีซีให้ทีมครับสำหรับสมัยฟ้า มันเล่นมันเล่นคนเดียวไงพี่มันไม่ได้เล่นกับทีม
อ่า
<laughs> มันก็ขอค่าไว้ก่อนเออแต่ว่ามันเอาสมัยฟ้ามาเพราะว่าเขามาเติมซีซีให้ทีมสมัยฟ้ามันจะไม่แรงเท่าสมัยแดงครับแต่ว่ามันดึงไอ้นี่นะมันดึง movement speed ศัตรูมาให้เรานะแล้ว
ใช่
slow ศัตรูแล้วตรงนั้นจะไปเติมซีซีได้สำหรับเกมไหนที่เราเจอว่าทีมเราซีซีน้อยอ่ะใช้ไปเถอะ
อ่าฮะ และเราเห็นเซตกับทางด้านของลีซินตอนนี้ครับออกโยมูมาก่อนครับเน้นเดินเกมไวครับนะฮะเคลื่อนที่ไว
ดีครับเอาแล้วครับมังกรครับตอนนี้ ยูมูมันได้ ในส่วนของ unique passive mobility เอ่อ mobility momentum ครับ movement momentum อ่ะเวลาเก็บ stack ของการ movement ไปแล้วมันจะได้โบนัส damage ในครั้งถัดไปที่เต็มร้อย
แต่แต่ส่วนมากนะตรงนั้นน่ะเป็นของแถมเน้นเดินไวไว้ก่อนเอาไว้เติมเกม
อ่ะ ทำให้ตัวที่แบบเข้าแก๊ปได้ดี
map มัน map มันใกล้ map มันสั้นนะฮะ
เอาไว้เอาไว้เติมเกมนะ แต่จริงๆตรงนั้นตัวสำคัญเลยนะพี่
ใช่
unique passive ของมันอ่ะ เออเรานิ่งชาโดขึ้นมาครับจังหวะนี้จะรอดหรือเปล่าครับไม่น่ารอดไหมโอ้ต้องจ่ายแฟดครับแหมเกือบโดนในส่วนของเลเซอร์ชูเคนของเซตเอาไม่ได้ฮะส่วนด้านล่างเวนนี่ไล่กดทางด้านของเวนรัวแล้ว
ไล่กดจริงหรือเปล่า
ไล่กดจริงอะตอนแรกแต่ตอนนี้โดนเขากดแล้วครับโดนรัดเอ็มเบสเข้ามาแล้ว stomp แบบนี้ stun เรียบร้อยเอเวอร์ซีฟขาเข้ามาครับรีซิตามเก็บอีกหนึ่งหรือเปล่าให้รีเวนไปครับกากัดล้มลงหน้าป้อมทางด้านวารัสเดินไปแจกอีกเหรอเป็นผมไม่อยู่แล้วนะสามหนึ่งนะ
เฮ้ยเผื่อเคลียร์ได้คุณเผื่อเคลียร์ได้
<laughs>
ชาร์จไปก่อน
ว่าเขาบอกอ๋อ
Piercing Arrow ไปหนึ่งทีครับแล้วเดินกลับบ้านไวๆฮะ
ใช้ใช้ ใช้ ultimate ทีเดียวเลยนะแล้วศาสตร์จบกลับบ้านนะเออ
อีกข้อดีของอย่างหนึ่งของเซตครับคือเซตเป็นตัว
ด้านบนนี่จัดกันฮะ
split push ที่ดีมากจับยากมากและดีไม่ดีเนี่ยใครหลงตัวนิ่มๆฆ่าตายได้ด้วยครับ
เขาเป็นตัวค่านิ่มอยู่แล้ว
โอ้แล้วไม่เอาเป็น Electrocute มาด้วยนะเอามาเป็นทางด้านของ Conqueror นะ
เนี่ยเซตเนี่ยชอบ ใช่
ผมมองผมมองว่าอาจจะอยากเล่นใน teamfight ด้วยเพราะว่าตามสไตล์ของ
เขาอยากได้นี่ครับ
wildrift เนี่ยดีไม่ดีเซตตอนกลางเกมอ่ะเน้นเป็นตัว poke คือไม่ได้เอาจบปิด damage อย่างเดดมาร์คครับแต่ว่า เน้นให้เพื่อน low เอ้ยเน้นให้ฝั่งตรงข้าม low แล้วให้เพื่อนปิดให้นะครับ
อ่ะป้อมล่างครับพังไปแล้วคือเซตอ่ะเขาปกติเขาจะต้องเอาเอ็กโตคิวมานะครับเป็นสายฟ้ามาเพราะว่าเขาเน้นปิด
ใช่ อืม
burst มันเหมาะกับพวกตัว burst แต่ว่าเขา Conqueror มาแสดงว่าเขาอยากได้ เอ พี กับ เอ ดี แบบแปรเปลี่ยนมากกว่า ผันแปรมากกว่าในการที่จะไปเอาแบบ burst ทีเดียวเนี่ยแล้วก็ลงในส่วนของฮีโร่นะฮะลงมาช่วยเพื่อนครับแล้วดาวนิ่งชาโดลงมาแต่ไม่สวยสักเท่าไหร่นะโปรโตเบลตามไปพยายามที่จะเอาครับด้านของรีเวนแต่ต้องถอยออกครับเวนยิงแรงนะโดน stun ด้วยกีเบิร์ดไปหนึ่งทีครับแต่เอากันไม่ลงฮะโรเตอร์ถอยเข้า
นี่ครับเซตครับ
ป้อมครับ
split push นะนี่ยังไง อย่างหนึ่งที่น้องๆอาจจะสงสัยกัน
ปล่อยเขาเองอ่ะ
เอ๊ะทำไมบวกปุ๊บบวกปุ๊บทำไมโรเตอร์มันชนะตลอดเลย ก็บางทีมาสองเท่ากัน ดออิงชาโดมา บางทีก็มีนี่
โอ้โหเดนมาร์กเลยเหรอ
บางทีก็มีเจ้ากาลิโอโดดมาช่วย คือ global skill เยอะมากครับ
คือ teamfight อ่ะ teamfight ของโรเตอร์ดีกว่าครับ
이거는요. 이거
ตั้งแต่ draft แล้วแล้วตัวหหลุดมามาเอา blue ในป่าเขาครับโดนสามหนึ่งไปไม่ถือว่าลุมครับแบบนี้เพราะลุกลาน
หิวไปนิดนึง หิวไปนิดนึง
นะครับ เออ โดนลาดเบสครับแต่ทำอะไรไม่ได้หรอกครับยิงลาดเบสเพื่อหนีครับลูน่า หนีออกมารับที่ป้อมครับป้อม mid lane เสียไม่ได้ครับตอนนี้ถ้าเสียป้อม mid lane กับขวาด้วยการคุมมังกรไฟตัวต่อไปจะไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้แล้วมังกรไฟนี่มีผลมากๆนะ ถ้าพูดถึงมังกรทั้งหมดเนี่ย ต่อให้ไม่ใช่เอลเดอร์มังกรไฟก็ยังเป็นมังกรยอดนิยมอยู่ดีฮะ
สุดๆ ครับแล้วแล้วแล้วมังกรไฟเนี่ยทางด้านของ จี พี ต้องการมากด้วยเพราะแต่ละตัวพึ่งนะพึ่งทั้งนั้นเลยเป็นตัว
อืม
pure damage ออกมาเนี่ยนะครับพึ่งมากพึ่งยิ่งกว่าทางด้านของโรเตอร์อีก
แต่โรเตอร์อาจจะต้องจบกลางเกมนะครับเพราะถ้าดึงไปท้ายเกมจริงๆของตันจริงๆเนี่ย
ต้องดู
มันมีแจ็ค
สู้ไม่ได้
เออมันมีแจ็ค มันมีเวนอยู่ ซึ่งตัวพวกนี้อาจจะเป็นปัญหาในภายหลัง
ครับ
เพราะว่าตัวมันเอาเพย์ได้ค่อนข้างเยอะ
อืม มันมันไม่ได้อยู่แล้วตัว late มากพี่ทางด้านของ จี พี อ่ะนะครับทั้งเวนแค่เวนนี่ก็ยิงไส้แตกหมดอะกาลิโอกาลิโอมาเหอะนะครับถ้ามีตัวชนอย่างดาเลียสให้สบาย
อืมแล้วเวนออกมาเป็น Phantom ครับคือพูดง่ายๆเลยครับว่ากะเอาชีวิตรอดต้นเกมแหละ
อย่างเงี้ย
ขอเกาะไว้ก่อน
โอออกถูกครับเพราะ Phantom มันได้ไลท์ไลน์การที่จะกันเซตได้ก็คือ Phantom Dance กับบัตเทิร์
แล้วตัวเฟย์เองครับที่เล่นกากัสก็กะว่าโลกนี้ไม่น่าจะอยู่ได้ถ้าออก
เป็นสอง item ที่ชัวร์ๆ
เอ พี เพราะงั้นเดดแมนเพจดีกว่าเพื่อนกับกากอย นะฮะ
เขาเขากลัวทีมแท้งไม่พอครับอืมเขาเขาผมว่าแล้วว่าเขาจะต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะเอา Dead Man's Plate เข้าแก๊ปด้วย พยายามทำเกมแต่ว่าทางด้านของไกโอมันเป็น fight บังคับยังไงก็ต้องออกรอบเอ็ดก่อนแต่เท่าที่ดูจากคาถาสองอันเนี่ยน่าจะขึ้นลาบาดอนอืมสายแดงมาแรงไว้ก่อนนะเอารีดรีดคือรีด
ลาบาดอนแน่นอน
ability ออกมาสุดใจแล้วพยายามอย่างนั้นเพราะรู้สึกว่าเขามองว่าเขาน่าจะเกมขาดอ่ะแล้วก็ออกโปรโตเบลด้วยคือคือไม่คือคือไม่เล่นถอยอ่ะเข้าอย่างเดียว
อืม ไว้เล่นถอยเล่นเข้านะครับโปรโตเบลไว้ชิวออฟดูลานนะครับเอาไว้ดึงทำจังหวะ
อ่าเข้าอย่างเดียว ครับ
ตัวเองไม่จำเป็นต้องออกกากอย
ส่วนเซนน่า อ่าส่วนเซนน่าเนี่ยโอ้โดนแล้วครับจังหวะนี้หน้ามังกรครับบอกแล้วว่าต้องแลกดาวนิ่งชาโดจ่ายไปแล้วครับลีซินพยายามเข้าต่อยเตะในส่วน ultimate เข้าไปแล้วก็กดตัวทองครับ แม่ลงมาอย่างนี้ ultimate ลงแล้วพยายามที่จะแย่งมังกรกากัดไม่รอดตายคาบอร์ double kill เซนน่าไม่ค่อยสวยตรงนี้ไล่กันมาครับ
เอาเหรอเอาเหรอ
ริเวนกับดาเลียสพยายามปั่นแต่โดนสวนโอ้โห Broken Wing แม่ไม่มี ultimate ซัดใส่ฮะใช้ไปก่อนแล้วไม่งั้นเก็บตายนะเมื่อกี้เลือดน้อย
ริเวอร์เป็นตัวละครที่ cooldown skill ไวครับ
ด้วย
พวกเกาะพวก skill อะไรมาไว เพราะงั้น ถ้า skill คุณหมดชุดแล้วเดินตามต่อเนี่ยบอกเลยว่าอาจจะโดนกลับมาสวนได้ และเนี่ยฮะเซตครับทำหน้าที่ของตัวเองอย่างชัดเจนนะ
ใช่ เอาอีกแล้ว ดันกลาง tier สองป้อม tier สองกลางไปแล้วครับ แล้วป้อม tier สองด้านขวาล่างเนี่ยก็กำลังโดนเซตดันนะ split push สุดๆเลยเซตอะ เล่นแบบธรรมดาแล้วอะสไตล์เซตก็คือต้องวิ่ง roam เพื่อฆ่าฆ่าฆ่าแต่เกมนี้คือเซตขอดันซ้ายแล้วโยกดันขวาซ้ายแล้วโยกดันขวาตลอด
ใจเย็นครับน้องพวกเราไม่ได้แย่งกันพูดครับพวกเราพยายามอธิบายให้มันไวที่สุดนะฮะเพราะว่ามันมี
โอ้โห
detail เล็กๆน้อยๆเยอะมาก เออ
อ่ะ
น้องสังเกตดีๆพวกเราพวกเราไม่ได้พูดทับกันเลยเพราะงั้นใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นไม่มีความจำเป็นที่ต้องแย่งกันพูด อืม
เพราะมันอ่าเพราะมัน delay ป่ะครับเพราะมัน delay ป่ะผมไม่แน่ใจนะเพราะคนดูเขาบอก delay
ไม่ delay ไม่ delay ไม่ delay พวกเราไม่ delay อืม delay มันเป็น delay แค่ตอนภาพ ตอนภาพวิดีโอเฉย
โดนไล่ครับ โอ้โห ยิงในส่วนของโซนิเวฟก็ไป กดตัวทองหน้าป้อมมาเมื่อกี้ แล้วจังหวะนี้ลงมาอีกทีก็ fight ครับ ทางด้านของเซตเก็บในส่วนของดาเรียสไปได้แล้วฮะ เวนพยายามไล่ยิงโดนไล่นะเวนนะครับ แต่หาจังหวะอยู่ แต่ผมคิดว่ารอดยากครับ เพราะทีมแตกเหลือคนเดียวครับ เหลือเลือดนิดเดียวใช้ในส่วนของไนท์ฮาวเวอร์แล้วก็วิ่งออกมา แต่ว่ารีเวนใช้โบเกนวิงเข้ามากดหน้าป้อมฮะกดทองไว้ขึ้นมาก็ตายอยู่แล้วครับ
ผม
ไม่รอดหรอกแค่เป่าก็ล้มฮะ
ผมว่าเกมนี้น่าจะจบแล้ว ขาดไปแล้ว ขาดไปแล้ว
นั่นสิเพราะว่าแจ็คมัวแต่ไปดันบนแล้วปล่อยอย่างเงี้ยเขาดันได้เพราะแจ็คยังไม่เกิดด้วยฮะ item แจ็คยังไม่มามาแค่สองชิ้นไม่พอ
ถามว่าแจ็ค warp กลับมาแล้วช่วยได้ไหมก็ไม่ได้นะ
ก็ไม่ไหวอะฮะ ต้องอยู่แต่แรก แล้วก็จบแน่นอนนะเกมแรกเป็นของทาง
ชีช
จี พี ไป
ี
ง่ายๆ